จะได้ไหมล่ะ <laughs> แค่ครึ่งช้อนเอง
สวัสดีค่ะทุกคน มาดูค่ะว่าสองพี่น้องเขาจะพาทำอะไรค่ะ
Vier.
โอ้ย
Mach weiter. Ein bisschen mehr, Sena?
Drei.
Mm-mm. <laughs>
Diese an.
อย่า
Jetzt diese
จะบอกให้ฟังค่ะว่าน้องแก้มกำลังทำอะไร
auf. So, jetzt wieder auf.
<laughs> น้อง แก้มเขาอยากกินพุดดิ้งค่ะ เขาก็เลยขอทำพุดดิ้ง
Wieder.
วันนี้ป๊าป๊าไม่อยู่เลยขอลงมือเองค่ะ แต่ว่าแม่ก็
แล้วทีนี้ไฟสูง
ต้องคอยยืนดูค่ะว่าจะทำแบบไหนใช้เตายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ส่วนนี้ เอาไป10ก่อน
Lecker
อือฮึ เทเลย
ข้างล่างเป็นพุดดิ้งแล้วค่ะ
คนแรง คนแรง เบาๆเบาๆ ทุกคนอันนี้อย่างเงี้ย เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ
มันเลอะ
ค่อยมากินนะคะ
ทำไมอ่ะ
มันต้องให้มันเย็นก่อนถึงจะกินได้
โอ้เต้าแม่
เตาร้อนนะ เช็ดให้เรียบร้อยแล้วได้ไปอาบน้ำ เช็ดหน้าผ้ามาเช็ดสิลูก
ถ้าอาบน้ำเสร็จพุดดิ้งน่าจะเย็นแล้วค่ะ
อืม
Da.
ทำดีๆอ้าว
Mami, sieht das lustig aus?
เอากินดีๆ
Ich habe eigentlich
ชิมซิอร่อยไหมฝีมือพี่แก้มอ่ะเป็นไง
vorher.
ยังเป็นก้อนๆเลยนะคะ
หนูคนไม่ดีอ่ะ ต้องคนแรงๆให้มันแตกตัวดีๆ แต่ว่ารสชาติเป็นไงล่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
ให้ดู
Wackelpudding.
หืม
มักเคพุดดิ้ง
What is
Das wackelt so, das Pudding.
here? โอ้ เอากินดีๆอย่ากินเหมือนลิง
Dürfen wir klettern? Hey. Ey, das sind die beiden, die auf dem Dach.
Aufpassen mit
Wir waren nicht auf dem Dach.
Gucken.
Weil ich glaube,
หืม
aber ich
หนูลงมาแล้ว
ทำไมอ่ะ
Wer hat das überhaupt angefangen?
หนูไม่เปลี่ยนชุดเว้ยหนูมาสนามเด็กเล่นน่ะ
War auf dem Dach.
หืม
Ja, und außerdem, wer hat dieses Loch an dem Gitter gemacht? Ja. Ich glaube, war irgendwelche
ตาเอ๋ อะตาเอ๋ ฮัลโหล
Ich kletter heute.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Mhm.
Soll ich dir mal zeigen, wie man klettern muss?
Ja, zeig mir mal.
โอ้ย
Gut.
Ich kann da auf den anderen runterspringen.
Ja?
Auf den langen.
Ja.
Da, wo Mama mir vorher geholfen hat. Soll ich dir mal zeigen?
Ja.
Aber da musst du mit dem Klettern. Da.
เดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวหนูรอไปเปิดประตูให้พี่แก้มนะคะ
หนูทำกับแม่ต่อ
ผิดอันละนี่เก็บอันนี้ เออ
Wo sind die anderen Mädchen? Wo sind Pimika und ihre
มาแม่ช่วยฮะ
นี่
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็กลับจากสนามเด็กเล่นกันแล้วค่ะ ก็พากันหิวค่ะ แม่ก็รีบทำกับข้าวให้ค่ะ นี่ค่ะเซเลน่าช่วยแม่ทำลาบ เสร็จแล้วทีนี้เพื่อนน้องแก้มอะค่ะที่ไปเล่นสนามเด็กเล่นด้วยกันนะคะ อยู่อพาร์ตเมนต์อยู่ตึกเดียวกันนี่ค่ะ อยู่ชั้นข้างล่าง วันนี้ก็มาขอนอนด้วยกันค่ะ ก็ให้มาค้างที่นี่แล้วก็เลยมาทานมื้อเย็นกันด้วยเลยค่ะ แม่ก็เลยรีบทำกับข้าวให้แล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปไม่เสร็จค่ะ แม่ไปติดประต่อ <laughs> แล้วก็ทำเสร็จก็รีบให้กินกันเลยค่ะ
ทำไม
ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนทานอาหารด้วยกันเนาะ เพราะว่ามีแขกด้วย <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.